เครื่องมือ Partial Structure Display คืออยู่ถัดจาก Layer Combination ซึ่งเมื่อกดเข้าไปแล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวเลือก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมใช้อยู่แค่ 3 ตัวเลือกเท่านั้นคือ Entire Model Without Finish กับ Core Only มันเป็นเครื่องมือไว้สำหรับกำหนดการแสดงผลว่าเราจะให้โชว์ส่วน Finishing หรือไม่ หรือให้โชว์เฉพาะส่วนของโครงสร้างเท่านั้น เริ่มแรกมันจะเป็น Entire Model คือโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งส่วนของโครงสร้างและส่วนของ Finishing มาลองดูตัวที่ 2 กัน คือ without finishing คือเป็นการกำหนดว่าเราจะไม่โชว์ในส่วนของ finishing นะ นี่ครับ องค์ประกอบเนี่ยก็จะโชว์แต่ชิ้นส่วนของโครงสร้างนะครับ และสุดท้ายก็คือ core only นะครับ เมื่อเลือกแล้วมันก็จะโชว์แต่เฉพาะชิ้นส่วนที่เรากำหนดว่าเป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างนะ คราวนี้เราจะมาดูที่มาที่ไปว่าตรงจุดไหนเรากำหนดเป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างกับชิ้นส่วนตรงไหนเรากำหนดเป็นชิ้นส่วนของ finishing ผมก็ขอเลือกเป็น entire model โชว์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะ ผมขอเริ่มจากเสาก่อน เสาต้นนี้เป็นเสาโปรไฟล์ชื่อ generic column เราก็เปิดเสา generic column นะครับ ก็มาที่ option profile เลือก generic column กด edit มันก็จะมีองค์ประกอบให้เราดูนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็คือชิ้นส่วนของโครงสร้างเสาที่เรากำหนดเป็นชิ้นส่วนของโครงสร้าง เรากำหนดตรงนี้ครับ component select เนี่ยนี่ครับ เรากำหนดเป็น core หรือชิ้นส่วนของโครงสร้าง ขณะที่องค์ประกอบรอบๆเสาทั้ง 4 ด้านนั้น เราก็กำหนดเป็น finishing นี่ครับคือที่มาที่ไปว่าตรงส่วนไหนคือโครงสร้างส่วนไหนคือ finishing ถัดมาก็เป็นคานโปรไฟล์ชื่อ generic beam นะครับ เราก็เปิด Profile Manager ที่ชื่อ generic beam ก็จะมีชิ้นส่วนของโครงสร้างคานคือตรงกลางตรงนี้เรากำหนดเป็น core หรือส่วนของโครงสร้าง ขณะที่ตรงรอบๆโครงสร้างคานเหมือนเป็นปูนฉาบนี้ เรากำหนดเป็น finishing นะครับ แบบนี้นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงโชว์แต่เฉพาะส่วนโครงสร้างเฉพาะตรงกลางและรอบๆ 4 ด้านเป็น finishing นะ ถัดมาก็เป็นพื้นคอมโพสิตตัวนี้ เป็นพื้นคอมโพสิตที่ชื่อ Concrete Floor Insulate with Parquet เราก็เปิด Composite นะครับ ก็ Option Element Attribute แล้วก็ Composite ตรงนี้ เลือก Concrete Floor Insulate with Parquet ก็คือตัวนี้นะ มันจะมีชิ้นส่วนที่เรากำหนดเป็นโครงสร้างก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือชิ้นส่วนตรงนี้ เรากำหนดเป็นโครงสร้างก็คือดูตรงนี้นะ นี่ครับ เป็นส่วนของ core หรือโครงสร้างนั้นนั่นเอง ขณะที่มันจะมีองค์ประกอบที่อยู่ด้านบนเหนือส่วนของโครงสร้างนั้น เรากำหนดว่ามันคือ finishing นะ ก็คือตรงนี้นะครับ ขณะที่ตรงส่วนอื่นๆนั้นมันก็กำหนดเป็น other คืออื่นๆ อะไรก็ไม่รู้แหละ และส่วนสุดท้ายก็คือข้างใต้ส่วนของพื้นโครงสร้างเนี่ยเราก็กำหนดเป็น finishing เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็คือผนังผืนนี้เราเลือกเป็นผนังคอมโพสิตที่ชื่อ 140 Block Insulate Cavity Plaster เราก็มาดูองค์ประกอบใน Composite นะครับ Option Element Attribute Composite แล้วเราก็เลือกตัว Composite ที่เราดูกันตะกี้นี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ชื่อยาวๆหน่อย มันจะมีชิ้นส่วนที่เรากำหนดเป็นส่วนของโครงสร้าง นั่นก็คือตัวนี้ครับ มันก็คือผนังคอนกรีตบล็อกตัวนี้ และส่วนอื่นๆนั้น เราจะกำหนดเป็น Finishing ก็คือส่วน Plaster แล้วก็ตรงส่วน อิฐบล็อกกับ Air Space สุดท้ายก็คือส่วนที่เป็น Insulation หรือฉนวนกันความร้อนเนี่ย เราก็กำหนดเป็นอื่นๆนะครับ นี่จึงเป็นที่มาว่าเหตุใดเวลาเราเลือกเป็น without finishing มันถึงไม่โชว์ในส่วนของ finishing หรือเราเลือกเป็น core only จึงโชว์เฉพาะแต่ส่วนของโครงสร้างนี่คือที่มาที่ไปของมันนะครับ